สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแก้ปัญหาและขั้นตอนวิธีนั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่ในบทที่2นะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ คือการแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งในเนื้อหา บทนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดกี่เรื่องคะนักเรียนนักเรียนลองเปิดดูสิคะว่ามีทั้งหมดกี่เรื่อง นะคะ ก็จะมีเรื่องอะไรบ้าง การแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ การระบุข้อมูลเข้าข้อมูลออกและเงื่อนไขของปัญหา แล้วก็การออกแบบขั้นตอนวิธีนะคะ การทำซ้ำและการจัดเรียงและค้นหาข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ การแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ทีนี้นะคะครูขอยกตัวอย่างนะคะ เลือกอาหารกลางวันที่เหมาะสมกับฉันให้ฉันหน่อยนะคะ ขณะที่ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ นักเรียนเหน็ดเหนื่อยจากการเรียนมาตั้งแต่เช้า จึงบอกคอมพิวเตอร์ว่า เลือกอาหารกลางวันที่เหมาะสมกับฉันให้หน่อยนะคะ เราจะให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเลือกได้หรือไม่ ทำอย่างไรคอมพิวเตอร์ถึงจะเลือกอาหารได้ ให้เราตอนกลางวันได้ทำไงดีนะคะ ในหนังสือนะคะ มีเนื้อหาเรื่องนี้อยู่นะคะนักเรียนก็เปิดไปพร้อมๆกันเลย ก็คือหน้าที่ 32 นะคะ ก็คือมีข้อมูลอาหารที่เหมาะสมกับฉันนะคะ ซึ่งมีข้อมูลที่ให้มาก็คือประเภทอาหารนะคะ เงื่อนไขก็คืออาหารหลักและก็เลือกหนึ่งอย่างนะคะ ซึ่งข้อมูลนะคะ ประเภทอาหารก็มีราคาอาหารความนิยมของอาหารนะคะ เงื่อนไขนะคะ ก็คือราคาไม่เกิน 40 บาท แล้วก็มีความนิยมสูงนะคะ ซึ่งเราจะมีขั้นตอนดังนี้ก็คือ 1 เลือกรายการอาหารที่ทั้งหมดนะคะ ที่เป็นอาหารหลักมีอะไรบ้างที่เป็นอาหารหลักก็จะมีข้าวผัดใช่ไหมคะ ข้าวไข่เจียว มีอะไรคะ ข้าวยำแล้วก็ข้าวซอยใช่ไหมคะ อาหารหลักนะ เรามาดูนะคะ แล้วขั้นที่2เราทำยังไงนำนะคะ คะแนนคุณภาพและคะแนนความนิยมมาคำนวณคะแนนนะคะสำหรับเลือกอาหาร ซึ่งผลปรากฏว่าคะแนนที่สูงที่สุดก็คืออะไรคะที่เลือกข้าวยำนั่นเองอยู่ที่ 7.2 นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงพิจารณารายการอาหารที่ได้คำนวณแล้วจึงเลือกข้าวยำนะคะ ในมื้ออาหารกลางวันนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ขั้นตอนทั้ง3ขั้นตอนนี้จึงเกี่ยวข้องกับแนวคิดเชิงคำนวณในบทที่1นั่นก็คือ แนวคิดขั้นตอนวิธีจำได้ไหมคะที่ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในเรื่องของผังงานแบบลำดับขั้น วนซ้ำแล้วก็แบบทางเลือกจำได้ไหมคะ ตัวอย่างนี้ก็ตรงกับแบบลำดับขั้นใช่ไหมคะ เรามาดูต่อนะคะ การแก้ปัญหานะขั้นตอนการแก้ปัญหาก็จะมีเริ่มต้นนะการเขียน flowchart นะการพิจารณาปัญหา การวางแผน การแก้ปัญหา การแก้ปัญหานะคะ แล้วก็มาสู่เงื่อนไขนะ ถ้าเป็นเท็จให้กลับไปทำใหม่ถ้าจริงแล้วก็สิ้นสุดนั่นเองนะ นี่คือผัง flowchart นำไปสู่การเขียน coding นั่นเองนะคะทุกคนนะเรามาดูระบุข้อมูลเข้าข้อมูลออกและเงื่อนไขของปัญหานะคะ ในเรื่องที่2ข้อมูลเข้านะคะ ข้อมูลออกเนาะก็ จะมีขั้นตอนนะคะ ก่อนที่จะส่งข้อมูลออกไปนะคะ ก่อนที่จะระบุขั้นตอนที่ชัดเจนได้จะต้องมีการวิเคราะห์ และทำความเข้าใจกับปัญหาเพื่อให้ทราบว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่สามารถใช้ในการประมวลผลได้ ครูขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์เนี่ยเราป้อนข้อมูลผ่านแป้นคีย์บอร์ดเข้าไปนะคะ ระบบขั้นตอนวิธีนะคะในอุปกรณ์นะก็จะทำงานส่งข้อมูลไปนะคะ จนผลที่ส่งออกมานั่นก็คือแสดงผลออกทางหน้าจอนั่นเองนะคะ คิดว่านักเรียนคงเห็นภาพได้ชัดเจน นะคะ ข้อมูลเข้าหรือเราเรียกว่า input นะคะ ก็คือเป็นข้อมูลที่ใช้ในการประมวลผล ส่วนข้อมูลออกเราเรียกว่า output ก็คือเป็นข้อมูลผลลัพธ์ที่ต้องการนั่นเองนะคะ อย่างภาพตัวอย่างนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือหน้าที่เท่าไหร่คะนักเรียน อยู่ในหนังสือหน้าที่ 38 นะคะ เป็นภาพอะไรคะ อุปกรณ์รดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินักเรียนว่าข้อมูลเข้าคืออะไรคะ ข้อมูลเข้าคือระดับความชื้นของดินนั่นเองตรงนี้นะคะ หรือตัวตรวจจับความชื้นนะคะ ข้อมูลออกก็คืออะไรคะนักเรียนสัญญาณควบคุมการเปิดปิด น้ำนั่นเองนะคะ ซึ่ง เขาทำงานอย่างไรนะคะ เครื่องตรวจจับความชื้นเนี่ยก็จะตรวจจับพื้นดินนะคะว่ามีความชื้นเท่าไหร่แล้วส่งค่า โดยมีเงื่อนไขกำหนดค่าในหน่วยประมวลผลนะคะว่าถ้าค่าความชื้นที่เหมาะสมแล้วทำไมนักเรียนก็จะ ส่งค่ามาที่หน่วยประมวลผล ถ้ามีความชื้นที่เหมาะสมน้ำจะไหลไหมคะ น้ำก็ไม่ไหล แต่ถ้าพื้นดินแห้งความชื้นไม่เหมาะสมนะคะ ก็จะสั่งให้อุปกรณ์เนี่ยเปิดน้ำให้น้ำไหลเพื่อ ให้พืชนั้นเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ การแก้ปัญหาและขั้นตอนวิธีนะคะ การออกแบบขั้นตอนวิธีนะคะ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนขั้นตอนวิธีนอกเหนือจากสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ยในหนังสือนักเรียนไปศึกษานะคะ เพิ่มเติมนะ อยู่ในหน้าที่ 35 นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ที่มีทางด้านซ้ายมือเนี่ยมีความหมายอย่างไรนักเรียนต้องจำนะคะ เรามาดูระบบรดน้ำต้นไม้นะคะ ว่ามีการเขียนผัง flowchart ยังไงนะคะ ก็มาเริ่มต้นนะคะ H นะคะมีค่าเท่ากับค่าความชื้นนะคะ H น้อยกว่า 0.1 ถ้าเป็นจริงให้เปิดน้ำนะคะ ถ้าเป็นเท็จทำไมคะ ส่งสัญญาณปิดน้ำนะคะ รอ 1 วินาทีแล้วก็ส่งค่าไปใหม่ สมมุติว่าเราส่งข้อมูลมา 0.08 นะคะ 0.08 มีคือค่าความชื้นน้อยกว่า 0.1 เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ เป็นจริงนะคะ ก็ทำการส่งสัญญาณเปิดน้ำนะคะ ส่งสัญญาณเปิดน้ำรอ 1 วินาทีก็ มาส่งค่าใหม่นะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปวนซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กัน
เรามาดูตัวอย่างอีกสถานการณ์กันนะครับ นั่นก็คือการตัดสินใจรดน้ำต้นไม้ของระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ ซึ่งระบบจะต้องอ่านค่าความชื้นของดิน และเปรียบเทียบกับค่าที่กำหนดไว้ หากค่าความชื้นต่ำกว่าค่าที่กำหนด ให้ระบบส่งสัญญาณเปิดน้ำ หากมีค่าความชื้นเกินกว่า หรือเท่ากับค่าที่กำหนดไว้ ระบบจะส่งสัญญาณปิดน้ำ จากสถานการณ์ดังกล่าว เราสามารถเขียนขั้นตอนวิธีได้ดังนี้ครับ 1. อ่านค่าความชื้นของดิน 2. ให้ h แทนค่าความชื้นดังกล่าว 3. ถ้า h น้อยกว่า 0.1 แล้ว ส่งสัญญาณเปิดน้ำ ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริง ส่งสัญญาณปิดน้ำ จากขั้นตอนวิธีดังกล่าว เป็นการทำงานเพียงครั้งเดียว ดังนั้นเพื่อให้ระบบรดน้ำสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง เราสามารถเพิ่มการทำงานในขั้นตอนวิธีได้ดังนี้ครับ ซึ่งเมื่อเราเพิ่มขั้นตอนการทำซ้ำทุกๆ 1 วินาที ระบบรดน้ำจะมีการอ่านค่าความชื้นและตัดสินใจทำงานทุกๆ 1 วินาทีนั่นเองครับ นอกจากนี้ เราสามารถนำขั้นตอนวิธีมาเขียนในรูปแบบของผังงานได้ดังนี้ จากตัวอย่างที่ผ่านมาแล้ว เราจะพบว่าเงื่อนไขที่ใช้เป็นเงื่อนไขอย่างง่าย นั่นก็คือ เปรียบเทียบค่าความชื้นกับค่าที่กำหนด แต่ถ้าเราต้องการเงื่อนไขที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่น ต้องการเปรียบเทียบทั้งค่าความชื้นและอุณหภูมิกับค่าที่กำหนด เพื่อให้ระบบสามารถทำงานได้แม่นยำมากขึ้น เราจะมีวิธีการสร้างเงื่อนไขที่ซับซ้อนนี้อย่างไร เรามาดูกันครับ เราลองมาพิจารณาตารางค่าความจริงต่อไปนี้กันนะครับ หากมีเงื่อนไข A และ B ซึ่งมีค่าความจริงดังนี้ เราจะพบว่าค่าความจริงของตัวดำเนินการและจะเป็นจริงกรณีเดียวคือ เมื่อทั้ง A และ B เป็นจริง ค่าความจริงของตัวดำเนินการหรือ จะเป็นเท็จกรณีเดียว คือเมื่อทั้ง A และ B เป็นเท็จ และตัวดำเนินการนิเสธของ A จะมีค่าตรงข้ามกับ A ดังแสดงในตารางนี้นะครับ เมื่อเราทราบแล้วว่าเราสามารถสร้างเงื่อนไขที่ซับซ้อน โดยใช้ตัวดำเนินการและเข้ามาช่วย ในการตรวจสอบค่าความชื้นและอุณหภูมิ เพื่อเปรียบเทียบกับค่าคงที่ที่กำหนด เช่น ถ้าระบบอ่านค่าความชื้นได้ 0.08 และอ่านค่าอุณหภูมิได้ 35 องศา เราจะพบว่าเงื่อนไขทั้งสองมีค่าความจริงเป็นจริงและจริง ดังนั้นระบบจะส่งสัญญาณเปิดน้ำนั่นเองครับ เอ๊ะ ถ้าหากว่าระบบอ่านค่าความชื้นได้ 0.08 และอ่านค่าอุณหภูมิได้ 28 องศา นักเรียนคิดว่าระบบจะทำงานอย่างไรครับ เรามาพิจารณาอีกสถานการณ์กันนะครับ ครูตรวจข้อสอบของนักเรียน 5 คน และติดประกาศคะแนนไว้หน้าห้อง หากเราต้องการเขียนขั้นตอนวิธีเพื่อหาคะแนนสูงสุดของนักเรียนกลุ่มนี้ นักเรียนจะทำอย่างไรครับ ขั้นตอนวิธีของสถานการณ์นี้คือ เราจะกำหนดตัวแปร max แทนค่าสูงสุดที่พบ โดยเริ่มต้นให้ max มีค่าเป็นข้อมูลตัวแรกที่พบ พิจารณาข้อมูลตัวถัดไปทีละจำนวน เราจะเรียกข้อมูลตัวที่กำลังพิจารณาว่า x เปรียบเทียบค่า x กับค่า max ถ้า x มากกว่า max แล้วให้ max มีค่าเท่ากับ x จากนั้นทำซ้ำจนครบทุกตัว จะพบว่า max คือคะแนนสูงสุด ซึ่งเราสามารถเขียนขั้นตอนวิธีได้ดังนี้ครับ
จากคลิปวิดีโอนะคะนักเรียนก็จะเห็นได้ว่านะคะมีการใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องในการเขียน coding นั่นเองนะคะถ้านักเรียนมีทักษะด้านคณิตศาสตร์ก็สามารถเขียน coding ได้เลยนะคะ เรามาดูนะคะกิจกรรมที่ครูจะให้ทำนะคะเป็นการเขียนโค้ดแบบบล็อกนะคะซึ่งเนื้อหากิจกรรมนี้จะอยู่ในหน้าที่ 40 นั่นเองเดี๋ยวครูจะส่ง ลิงก์นี้ไปให้นักเรียนนะคะทำในงานที่ 5 นะคะว่ากิจกรรมนี้ทำอย่างไรนะคะเดี๋ยวแต่เราไปดูเนื้อหากันก่อนเนาะนะคะซึ่งในตัวอย่างนะคะโปรแกรมนะคะจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็ทำการนะคะนำเงื่อนไข อ่านและควบคุมนะคะ แล้วก็ค่าของ variable นะคะ มาทำตามขั้นตอนในหน้า 40 หนังสือเลย เดี๋ยวครูจะสอนในภายหลังจากสอนเนื้อหาแล้วนะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ งานที่ครูจะให้ทำนะคะ ก็คือรดน้ำต้นไม้ ซึ่งอันนี้ให้เป็นคะแนนพิเศษ ส่วนคะแนนหลักที่จะให้ทำก็คือหาค่าสูงสุดนะคะ ค่าแม็กนั่นเอง หาค่ามีน ค่าต่ำสุดนะคะ หาค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของการทำซ้ำก็จะหาค่าเขา เดี๋ยวครูจะพูดถึงในภายหลังนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำซ้ำก่อนนะคะ การทำซ้ำก็คือ นะคะ การพิจารณาข้อมูลในรายการทีละตัวนะคะ จนครบเนาะ แล้วก็วนทำใหม่อีกครั้งหนึ่งจนจบนะคะ ก็คือเงื่อนไขให้พิจารณาข้อมูลเนาะ เมื่อทำจนข้อมูลครบแล้วก็จบการทำงานนะคะ ทำซ้ำๆหลายครั้งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการหาค่าเขาเนาะว่าทำอย่างไร ซึ่งค่าเขาเนี่ยก็จะอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่นักเรียนหน้าที่หน้า 46 นะคะ อยู่ในหน้า 46 เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมทั้งหมด 4 กิจกรรมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ มาดูเนื้อหาต่อนะคะ การจัดเรียงและค้นหาข้อมูล การจัดเรียงและค้นหาข้อมูลในหนังสือนะคะ มีอยู่ 2 เรื่องให้ศึกษาด้วยกันก็คือเรื่องแรกนะคะ การจัดเรียงแบบ อะไรคะ แบบเลือกนะคะ เรามาดูกันว่าเป็นแบบไหนนะคะ
And it is found. It will be moved in the first position. Maximum number in algorithm.
ให้พิจารณานะคะค่ามินิมัมก็คือเรียงจากค่าน้อยไปสู่ค่ามากนะคะ นักเรียนสังเกตให้ดีนะคะว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเราไปดูในการ จัดเรียงลำดับแบบแทรกกันนะคะว่ามีวิธีการแบบไหนนะคะ
Today we're going to learn insertion sort. We'll start at the left, we'll then insert it in the correct order as we progress. We start at 2.
ให้นักเรียนนะคะสังเกต
Of course, there are no items to the left of 2,
นะคะแถบ สี นะคะ เดี๋ยวจะปรากฏ
so we mark it as sorted.
เป็นแถบสีเขียวเนาะแล้วพิจารณาในเลขถัดไปนะ คะ
Moving on to 8,
เปรียบเทียบ ค่าโดยเรียง
we compare it to 2 and leave it where it is.
ค่าจาก น้อยไปหามากนะคะ
Our first two items are now sorted. Next we have 5, which we can see is out of place. We know it needs to be after 2, so we swap it with 8. Our first three items are now sorted. On to 3. Again, it's out of place. We swap it with 8 and 5 until it's in the correct position. We're at our fifth item, 9, and I'm sure you can see that it's in the correct spot. Let's move to 4 and insert it in the correct place in the array. And that's it, we're done. Insertion sort is one of the most straightforward sorting algorithms. For your reference, here's the pseudocode.
จาก2วิธีนะคะ นักเรียนจะเรียง แบบแทรกหรือแบบเลือกดีคะ ที่สะดวกและรวดเร็วที่สุด นะคะ ก็น่าจะเป็นแบบแทรกนะคะ คิดตรงกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ใบงานที่5นะคะ ก็ ให้นักเรียนนะคะ เขียนโปรแกรม Blockly นะคะ ซึ่งให้หาค่า max min ค่าเฉลี่ยนะคะ และค่านับจำนวนสินค้าที่มีราคาไม่เกิน m บาทนะคะ ซึ่งนะคะอยู่ในหน้าที่อะไรบ้างนั้น ค่า max ก็อยู่ในหน้าที่ 41 นะคะ ค่า min ก็คือค่าต่ำสุดอยู่ในหน้าที่ 42 นะคะ ให้นักเรียนดูประกอบนะคะ แล้วก็หาค่า คะแนนเฉลี่ยอยู่ในหน้า 42 แล้วก็สุดท้ายค่าเขานะคะในหน้า 46 เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีการเขียนโค้ดอย่างไรบ้าง เรามาดูนะคะการเขียนโค้ดรดน้ำต้นไม้นะคะ ซึ่งให้นักเรียนนะคะดูหนังสือในหน้าที่ 40 ประกอบไปด้วยนะคะ ครูจะทำตามขั้นตอนในหน้า 40 นะคะ พร้อมกับอ่านโจทย์ในเว็บไซต์ประกอบไปด้วยนะคะ ในหนังสือนะคะเขาบอกว่าทำซ้ำทุกๆ 1 วินาทีนะคะ อ่านค่าความชื้นของดินนะคะ ให้ h แทนค่าความชื้นและ h เท่ากับ 0.1 แต่ในหนังสือความเหมาะสมอยู่ที่เท่าไหร่คะ 40 ถึง 60 นะคะ เราต้องตีโจทย์ให้ออกก่อนนะคะ ค่าความชื้นอยู่ที่ 40 ถึง 60 ก็คือน้ำทำไมคะ ถ้าความชื้นเหมาะสมน้ำก็จะไม่ไหลนะคะ ตัวนี้แทนหยดน้ำนะคะ ถ้าเป็นสีเทาก็คือน้ำจะไม่ไหล ถ้าเป็นสีน้ำเงินน้ำจะไหล ก็คือค่าความชื้นต่ำที่เท่าไหร่คะ ต่ำกว่า 40 ถูกไหมคะ เดี๋ยวเรามาเขียนโค้ดกันนะคะ เขาให้มากำหนดให้ h เท่ากับระดับความชื้นนะคะ 1.1 เนาะ พอ 1.2 นะคะ ให้ h แทนค่าความชื้นนะคะ ถ้า h น้อยกว่า 0.1 แต่ในโจทย์นี้คือค่าเหมาะสมอยู่ที่ 40 นะคะ เราก็จะใส่เงื่อนไขไปนะคะ ถ้าอะไรคะ ถ้า h นะคะ น้อยกว่านะคะ ตัวแปรนะ ใส่ตัวแปร ถ้า h มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ 40 นะคะ ใส่ตัวเลขนะคะ ใส่ตัวเลข เปลี่ยนจาก 0 เป็น 40 นะคะ แล้วให้ทำอะไรคะ ให้ส่งสัญญาณเปิดน้ำนะคะ ส่งสัญญาณเปิดน้ำ ถ้านอกเหนือจากคำสั่งนี้ ให้ส่งสัญญาณปิดน้ำนั่นเอง ทีนี้เรามารันโค้ดนะคะ ตรงนี้รันโค้ด เรียนสังเกตดูนะคะ ถ้าเลขเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ต่ำกว่า 40 ทำไมคะ น้ำจะไหล เห็นเป็นสีน้ำเงินไหม ถ้ามากกว่า 40 หรือเท่ากับ 40 มันจะเป็นสีเทาเห็นไหมคะ มันจะหยุด 50 หยุด น้ำไม่ไหลเห็นไหมคะ 38 น้ำไหลเห็นไหมคะ 42 น้ำไม่ไหล 36 น้ำไหลเมื่อกี้เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนเห็นปรากฏอย่างนี้แสดงว่าเขียนโค้ดถูกนะคะ ดังนั้นให้เรียนแคปหน้าจอโค้ดสีนี้นะคะ ส่งครูนะ ครูจะให้คะแนนงานนี้ 20 คะแนนนะคะ อันนี้ก็คือรดน้ำต้นไม้นะคะ เรามาหาค่าแม็กกันนะคะ กำหนดให้แม็กทำไมคะ ในหนังสือหน้า 41 กำหนดให้แม็กเท่ากับข้อมูลในรายการนะคะ ข้อมูลในรายการก็คือข้อมูลนี้ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าข้อมูลในรายการที่มากที่สุดคือเลขอะไร ตอนนี้ครูเห็น 96 มีอะไรมากกว่า 96 มีไหมคะ ไม่มีนะคะ 96 เนาะคำตอบต้องเป็น 96 เนาะเราจะเขียนโค้ดยังไงให้ได้ 96 นะคะเรามาเขียนต่อนะคะ พิจารณาข้อมูลในรายการพิจารณาถ้า อะไรคะ ถ้า x มากกว่า max นะคะถ้า x นะคะถ้าตัวแปร x เนี่ยตัวแปร x เนี่ยมากกว่า max นะ ตัวแปร x ใส่ตัวแปร x มากกว่า max นะคะตัวแปรนะคะแล้วทำไมให้ max มีค่าเท่ากับ x ให้ max มีค่าเท่ากับ x นั่นเอง เห็นไหมคะ เราลองรันดูนะคะรันโค้ด เห็นไหมคะก็จะพิจารณาทีละรายการถ้าเมื่อไหร่ที่ x มีค่ามากกว่า max ให้ไปเก็บในค่าสูงสุดนะคะ57น้อยกว่าก็ไม่เก็บเห็นไหมคะถ้าค่าน้อยกว่า max ก็จะไม่เก็บนะคะก็จะตรวจสอบค่าสูงสุดได้ก็คือ96ถึงก็คือถูกต้องใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนก็เขียนโค้ดถูกต้องนะคะปิด pop-up ไปแล้วก็แคปหน้าจอโค้ดนี้ส่งครูนะคะใน Google Classroom นั่นเอง นะคะ นี่เป็นงานที่5เนาะถ้านักเรียนไม่เข้าใจยังไงให้ศึกษาเพิ่มเติมจากสื่อต่างๆไม่ว่าจะ Google หรือ YouTube นะคะได้เลยนะคะ